Hello နီလာကေတနီရိုင်းနေပကဲကွာတော်နာလေပတဖမပကေคือပတာနော်အကဲကြမ်တလဲတန်တန်တန်ကဲမ်တလာ
พอจ้า เอาเต้าเกเลยได้แค่ มาปุย
โอ้อีคาอีคาแกปะกอเล
ซีนะชอ หน่วยจังได้แค่ไหนหน่วยว่าเชื่อแล้วนี่เนี่ย
เน่เนาะ เน่เชื่อเนาะ
ไม่ใช่มันไม่อาจจะก่อนหน่วยเชื่อก็เรื่องหน่วย
เนาะ
ทุกคนมาพอรักข้อมูลแน่ๆยังไม่ถูกเล
อีคา
ย
ลูตี
ดูดิ
แต่เนี่ยสมัมแต่แล่
สมอ มัสมั่นเนาะ
มาสมันเนาะปึกกว่าดอสกอเนาะมาสมันในประมาณดีแล
นี่ก็ให้มากันมัสมั่นเลย
โอเคสวยรอดามอ
เดี๋ยวเราของหัวใหญ่สิเนาะ
แต่เรื่องบัตรตีเราเนี่ยเว็บเปลี่ยนจะแล่เนาะ
เออจะ
โอเคไปได้โจดาวเนาะ โจดาวปากกันยอดาวเนาะ
โซ ไม่โยนะโซ
โซ โยโซ
โซเนี่ยโยเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่โซเนี่ยว่าเควสเตวะเนาะมันเควสเตแล้วโยเนาะ
โซ โซฮอ
วิธีนี้
วิดีโอว่าก็ตัดเสร็จแล้วจ้ะเนาะเนาะพวกไหม ตัดเสร็จแล้วปีว่าจ้ะเนาะอินซื้อเคยวันนี้นึกเขา
มี
ล้างหมดแล้วเหรอ
มี
ไม่ยังไม่ได้ล้างเลยล้างแล้วใช่ไหม
อือฮึ
เออล้างแล้วเนาะลืมเลย ถ้ามามารอเจ้าผลึกพอเนาะ
อือฮึ
ฉันจะทานยังไงอะ
ไม่ทราบเบื่อนี่ดูตาวใส่เป็นเมาได้เซนวะนะเป็นแบบควันนอกโลเนี่ยจะเลยซ้อ
กวนว่าบีหมอกยาว นะหัว ตัวหมอแต่ก็ก็สุดตายเนาะเดี๋ยวไป
อืม อืมอืม
มารอเทวะเนาะ มาชินี่ก็เสียเนาะ มาใช้ก็มารอเทใจเนาะ
นี่
เนาะ
ตอนนี้เนี่ยเพื่อบัตรติดเราไปมีแล้ว
เตอ
อีกค่ะตะขานี้ปะกอเล
เรียกวัตถุดิบก่อนเนาะ
ปะกอเล
แครอท
แครอทเนาะ
ใช่หรอแล้วก็ในขณะแกเราจะปุยเด้อ อาแกหน่วยแค่จะปุยเริ่มมาหาแล้วเนาะอาต้องบอกเลยเลยจะรีดีตันเนาะเนี่ย
อือฮึ
ปกติเราคือเด้อเนาะ
มี หน่วยแค่ก็แบบอะก็มูก็มูเนาะ
ไม่ใช่ อือฮึ
อะก็ก็มูชิแกชิแกก็เชชิแกชิแก
ปะกว่าจะเลือกหน่วยแต่จะก็ได้บาเลยก็ไป น่าก็เด้อ จะก็ได้บาเลยก็เราได้บาแล้วจีบ่ะ
อื
ก็ได้บาดก็บาว่าก็ก็ดได้บาเนาะค่ะก็บอกอะไร มาแต่นอนดับเบิล ซาตาม ซาเรามีแต่ปลบูมันจะดูชุมต่อแล้วแต่ปลบูจะบันเนาะมีแล้วเนาะอ๋อจะเกเรจะเตียว มันติดตามมัวแต่เราไปเตียว อันยอ
ที่มือออกมามา อืมอีกคันนี้มีเวลา
หอมหัวใหญ่เนาะใช่หรอ
แต่ก็แล้วปกันอย่างนี้เลย
ก็ซื้อผัดดุ
ซื้อเนาะ
แล้วก็ช่วยเราผัดบัวใจเนาะ
อือฮึ
ช่วยเราเราซอลูกเต่าเนาะ
อ
ก็คือบาร์ต้องบาเนาะแค่นี้เนาะ
ืม
เดี๋ยวเรามาบนลูตีนะอย่าลื้อที่ลูตีเดี๋ยวจะกลายว่าเพื่อสเปอร์
น้อยเขาเตียวก็ตอดวิลลี่เนาะอุดขาได้แบบอะไรพอทอแล้วเนาะ
โอเค
โอเคตีลอยค่ะตีละโซเลยเนาะ
ควายพริกแกง
เฮียมา
พริกแกงมัสมั่นเนาะ
พี่เกนะ อืม
หมอแล้วตะขิกลาวอ่ะ
กันไป
อายา ตีเราเลยช่วยเราเนาะ
อืม
เอาแบบเข้มข้นเลยเนาะ
อืม
ทำสไตล์น้ำผึ้งนะคะ
อืม ว้าว หมูหมูเนาะ
โอเคก็ควายเราเดือกะทิเนาะ
อืมเดี๋ยว
ควายดิซอเลอร์อักเกอร์
แต่ก็เริ่มมามาปอดทีนะ
อัสูทอเนี่ยเนาะว่าแต่ มาปอ
มาปอดที
ไม่ดอกบุเวแล้วก็ปจอนเตแล้วมาปอแต่น่าเปื่อยบอกว่าแต่ละ
ขอ
ฮอซาทีเนาะ
ขอสักทีเนาะ
ไม่แต่วันนี้แล้วก็จะแต่แบบก็เริ่มมาปอทีเนาะดอกบุเวเนาะ
อืม อืม
ควาย ควายแต่ละแตกมันอ่ะแต่ละโซแต่พาเลยเนาะแต่
อืม
มันเลยเนาะแต่โซทอเลยเพื่อ้ที่เราชอนเนี่ย
โอ เชื่อต่อบาเลยบาเตเราชอเนี่ยเลยเนาะ เตไลนี่สัวชออามิดาเลย
ชอ ชอเนี่ยเนาะ
ชอเนี่ยเนาะ
แต่เราเซ่ก็จะ
บา
ชอเนี่ยวี
บาตอตอบาไม่แล้วบาเตเราไปเลยชอ
ชอกิดือ
กีดือเนาะชอ
แต่เราที
อืมอืม
แต่เรา หน่วย
อืมอ่ะสักครู่จีเลยหน่อย
หน่วย โอ้สู้กันจีดีแต่สู้กันนะเกนบ้าออกนะเนี่ย
สักครู่จี สักครู่
แครอท
สักครู่จีเลยหน่อยกะ
แล้วก็อันนี้เนาะหอมหัวใหญ่เราใส่เลย
เดี๋ยว อืม
แล้วก็ กาเตียวเนาะ
เก๋ข้าเนาะ ซุปเปอร์เลยมาชิมโอเคนะ
อาจจะชีวะ
แบบนี้เนาะ
ว่าแม่ล่ะ
Hanya ni abad tak bedoli.
เอ๊
โอเคก็เตเราตาชีชิแกเนาะเตเราสมอกเลยเนาะ เตเราตาชีเจครับโคเตียวขอเนาะนี่มันจะก็ปรุงออกขอเนาะ เตเราน้ำมาหอยไม่ปะปรุงขนาดกว่าแล้วนะก็เตเราเนาะนี่ซาเตเราตามตาดูโอเลเวนเนาะแล้วเนาะออกวีจะเละจะเละเนาะ
นี่ โอเลเชฟละจือนี่ล่ะ
ปลาเขียวเด็กค่ะ ซีอิ๊วขาว นิดนึง นะ
อืม
ก็รสดีเนาะ
ไม่ใช่ใครไม่เตะเรารานี่แบงเนาะ
<laughs> โอเคบิลลี่เนาะปก็คาเตียวแล้วเนาะ
เตะเรา อืมอืม
ที่จริงเราต้องใส่น้ำปลานิดนึงจะใส่น้ำปลานิดนึง
นุ่มมูทอดดมาเหรอ
โอเคใส่น้ำปลานิดนึง จะไม่ใส่ แล้วก็เตเราอาตเกกะทิใช่กันเนาะบากาเนี่ยเลย แล้วออกกะปะเตปะเตแหละ
คอทีเนาะ
ขอสาทีเนี่ยขอสาทีไม่เต้ไม่ มาปอทีเนี่ยเนาะบาตนอนนเนี่ยตีเราอาตเกเล ตีเราเลบาเตตะปะกอเลยแต่แหละ ทีโลโลเซเนาะ ปาละออกไปเลยดิซอยอย่างนี้จอวิสลาเข้มข้นเลยดิซอเลบาเตอ่ะ เข้มข้นเลย มาปอทีจะเนาะก็ตีเราที่น้ำมะพร้าวเนาะเดี๋ยวข้อนี้จะก็ตีเราเกดทีชิ ทีชิแกจีเนาะ มันจะสแกนเนี่ยเด้อปะเตมาคูลาเนาะปะก็เกลือเบอร์วีปะก็เกดลามีเนาะ
นี่
โอเคเนาะ
อืมฮึแต่นี่ไงบาคีกับเป็นระดับกิมคีเนาะมาเกดามฮา เนียนมารามาก็สดิละแต่นี่ไง
แต่จะมาเราจะเกมห้าชิแกเนาะ งาเกชนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาแต่ยันแต่มากันมาแล้วตาเรา
อืม เดี๋ยวปกติก็ต่อระเตรียมพาเลยช่วยหมอพ่อพ่อมีวีลีเดี๋ยวพ่อทีวีลี
<laughs> จากเกลพอเมมีเราเตรียมผ้าจะวัตถุดิบเนาะสวยเราผ้า
เออ
ลูตีเนี่ย
ก็จับพระ
ก็จะผ้าอืมจะ
ไปเลยประบัติเราเลยตั้ง
ชอจะนี่เนาะ
อืม
มันจะเดือ
แต่นี่ไงทำบินซะ
มาเลเซียตะบี้เนาะ เกติว่ามอเราไม่จะดูออมีแล้วตาปลพูดกุยอะชั่วโมงตาออแล้วโซมาไปตาชั่วโมงแล้วกุยเนาะชั่วโมงเมื่อมอเราไปจะ
นี่ไป นี่
อะกุยเจ มอจะออแบบเกลือซาเจกุยเจก็ชอเจเนาะ
นี่เนาะ
ใช่ไหม
ดอแต่ละไงเลกี่แมวนี่แต่แต่คือร้านเนาะแบบโบดอ่ลเลอร์
ใช
โบกี่แมวแต่คุยเนี่ยแกเราแต่เลบรรยากาศเรียนเนี่ยมั้ง
เออแต่คือเนาะเราไปนั่นบอกว่าช่วยลองซาเจอ
นี่
อีบลอในปัญญาเลย ปลาไปเนาะเป็นนัดเดเนี่ยอะไรมากกว่าไปเนี่ยบางการเนี่ยนัดเดเนี่ยดูแต่มลพิษ
แกแต่ก็พลื้เนาะแต่ก็พลื้แต่ละ
แต่ก็พลูเจบูราเนาะบาพลอแมสเซ วีเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวปเนี่ยบุคเนี่ยเนาะเดมาก็ชอนเดเนาะเลยอิสาทีจะเนี่ยเนาะ
นี่
อืมเดี๋ยวปีเนาะเล คลินิกเนาะ
นี่
คลินิกเนี่ยคือร้านขายยาเนี่ย ชีเนี่ยเดมาก็ชอนเดอย่างน้อยแต่นี้แต่ละนี่โอเคเนาะ
มี
อื ไม่นะบรรยากาศเนี่ยเนาะจ้ะแล้วไปตาสวยนะบ้ากว่าขี่จะดอกเมื่อแกอือเออกะทิดิฉันเนี่ยเอาอ่อนยอมมาถ้ามามูชูเดเรือมาลอเบอร์เบอร์แล้วเนาะ
มี
ที่จริงประมาณเสียมันจะเป็น ชอบเมาแล้วเนาะชอบเรื่องอะไรแบบตาเนาะปลาเคียนี่
มีแต่ละไงแต่ก็พูดเกี่ยวกับเฮาแต่แต่อ๋อแล้วแต่ปลอนี่เต เตป๊อปปีมอจีบ่หมอดอ
อืมมีเบ้
ปลาเลือกอาเกอคือตามีเกปลาเลือกก็แท้ตอนนี่ไปได้สิญญาว่าอาเกมาเวดีเลดีลอเพราะว่า
แม่
แต่ตะก็แช่ตะก็ชอราจีเนาะแต่แต่ลือก็ลีซอ
กลีสวจะเนี่ยเนาะ
มี
ไม่เรียนเนี่ยดู ออแต่ละ
ตาโกอืม
แต่ ออตาออละโกวีออตาออละซอจะเดี๋ยวที่ไม่เลตาออละปาปามาคลีผ้าซอเรียวละเราคอวีมาคลี ผ้าคลีไว้แล้วตู้เยวีมาโกซอเนี่ย อ่าถ้าเมื่อเป็นไปได้ถ้าว่าตื้อละออเนาะ บาชา
กบาปลอลอสาตะกะตะกะจะมาดอดปูเวอากามาปฏิตะละไงบา
แกลเจอมอตาลาซอ
จะมือคาถามาตาเตเปบาหมอดอเป เปหัวยมอเปซื้อบานา
อืม
ยมดอปเก อธิษฐานเพื่อนะเจนะ
โอเค ปะเกอขอแต่ละปะตาสุมีเนาะเนี่ยปะเตียวละแค่ตาบาท ปอละเปลือตื้อ
<laughs> ทีนี้เนาะอีคอกิ ตาสู ว้าวเปิดทอลินเนาะ
มีเด้
ก็ ก็มีราคาเนาะก็ให้ชิมฮะ
โอ้มีมี มีเนาะ
ว้าว
มีเน่ก็บาเตลอยซาเชอจีเนาะตะบนนะมันเตลอยซาเชอนี่บาชาจะเสียละอากานะก็ตาเชอเนาะบาชาแต่เมนูแค่นี้บาเตลอยซาเชอเนาะ
อืม
อามันแต่บาซาเชอนี่เอาแต่แกมาสมาวะเนาะ ก็บาบาอิซาเชอเส อามันแต่บาซาเชอนะแต่แบบบาชาปัญญาเราอ๋อมิซาเชอมันแต่แบนอนนอดูแต่เตลอยเสเนาะ เนาะ
อือฮึ อันมูมูดูมาเนาะ
ว้าว ว้าวเราบุยเล่นเลยนะ
อืมมันก็ชิมแล้วมาได้ที่เนาะ
ก็เชื่อเชื่อละ
อืม
เพราะปรุงข้อบิลีเนาะ
ว้าว นี่
เย้
นี่ปกติละ
ใช่แล้วใช่แล้วก็มีเนาะ
อ่า
ปิดแก๊ส
วีลีเนาะอีปกติเฮาสิกอนะ
วิลลี่ตะโกราเนาะโอเค
นี่
โอเคเฮาสกอร์มีเนาะนะปุ้ย
แม่
โอเคปกบายเนาะ
สิบลุนะปัสยะสิบลุนะโดมาเลยเนบัวดอสตนิเลเลปตะเลตะเกปูเนเชบัวดอเนบัว ตอตอตออลนกเทตอนนี้เลเลป่วยป่วยลอสยะตะหันเยดอสิกอนเลือเลอบัวดอนกเทตาตอ สิบลุนะเลปุกยิสุคริมีปยอมกุรกาอาเมน
อาเม น เอาชนะ
ก็โชนะ
นาแค่ตาขี้เจนเนาะปุ้ย
ว้าวนี่เพิ่งเพิ่ง
พอชูนะ
ไปดูกว่าดอนมออี คือมาใส่เส้นเนาะ ล่าล่า ไม่ใช่ตะพองกว่าเมื่อกี้อะไรนี่ชอบแม่
จ้า
อืม
ยะ
อร่อยมาก
อร่อยเนาะ
ปกตินี่ชอบอะไรจะหมดนี่จะแล้วบาโซล่าจีนี่รสชาตินี่ ตึกวีที่ใช่ป่ะเนาะใช่คะแนนรสชาติ
จ้า
แย่ดอกเนาะ
แหละจะต่อแล้วก็ ไหนชิมสิชิมสิ บัลลีราจิกันนะคิดสิ
เออกินแล้วกันนี่ฝีมือ
โอ้จะได้ไม่ใช้ช้อนกลางอ่ะ sorry
น่าจะดีละ
อืมอร่อย
อร่อยเนาะ
อืม
นี่เนาะ
ก็คือมันมากเลย อาจจะเชอเกินไปเนาะใช่ไหม อาจจะเชอเกินไปมาสอบบาลามันเมื่อเราจะเชอเมื่อเชอแล้วเชอ
อืม
จะเนี่ยเดี๋ยวมันมองแล้วมันมาเราแพ้เชอแพ้ปออากุยจะเนี่ยมันได้เชอตัวเลยจะเนี่ยมั้ง
มี
โอเคแล้วเนี่ยปะแกหอสก็จะไม่เนาะ
อืม
โอเคมอยาชูเกตามลือ
เบลบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อ๋อจะไหม บ๊ายบาย